สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วครับในช่องอ่ากล้องเอ็กซ์ตร้าเคลียร์นะครับก็วันนี้วันที่สิบธันวาครับก็มาถ่ายให้พี่ๆดูครับว่าสวนที่ใช้ของเราเต็มระบบนะในช่วงนี้เนี่ยเขาทำอะไรไปบ้างนะครับช่วงนี้ก็ กำลังแต่งดอกอยู่ครับข้างหลังคนงานก็กำลังแต่งดอกอยู่นะครับต้นนี้ก็แต่งดอกเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาพูดถึงการเริ่มต้นของสวนนี้ครับว่าเรา เริ่มต้นการทำของสวนนี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่าสวนนี้ใช้มาเข้าปีที่สองนะครับสวนนี้ก็ เริ่มต้นก็คือการฟื้นต้นฟื้นดินฟื้นสภาพต้นนะฟื้นระบบรากระบบดินนะครับด้วยการฉีดเจ้าตัวเอ็กตร้าเคลียร์ลงดินเนี่ยสองรอบนะครับห่างกันสักประมาณสักสิบวันหรือสิบห้าวันครั้งนะครับฉีดเอ็กตร้าเคลียร์เพื่อที่จะกระตุ้นให้รากเขาทำงานถ้ารากเขาทำงานรากฝอยเขาแตกตัวออกมานะครับ ใบก็จะรัดอ่อนออกมานะครับ ไปกระตุ้นพวกจิ๊บพวกไซโตไคนินให้เขาทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับรักษาระบบรากระบบดินให้เขานะครับพวกเน่าคอดินไฟทอปธอร่านะครับแล้วก็ยังช่วยไปปรับสภาพดินนะครับปรับค่า พี เอช ดินที่เป็นกรดหรือด่างให้มีค่าเป็นกลางนะด้วยเจ้าตัวเอ็กตร้าเคลียร์ตัวเดียวนะครับจากนั้นนะครับเราก็ทำใบด้วยเจ้าตัวไทมองนะฉีดพ่นเจ้าตัวไทมองทางใบคือทำใบให้เขานะครับ ให้เข้ามาพร้อมกันนะเป็นธาตุอาหารกลุ่มอะมิโนนะครับที่ฉีดขึ้นไปแล้วเนี่ยใบเขาจะค่อนข้างที่จะ แตกออกมาพร้อมกันนะครับแล้วก็ใบเขาจะสวยประมาณนี้อันนี้ใบเขาโดนพวก sunburn เฉยๆนะเลยเป็นแดงๆหน่อยนะแต่พื้นพื้นใบเขาก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ย พื้นใบเขาก็จะเขียวใหญ่แบบนี้นะครับเนี่ย นะครับฉีดพ่นเจ้าตัวไทมองอยู่ถ้าจะไม่ผิดน่าจะสองครั้งนะครับส่วนนี้ฉีดพ่นแค่สองครั้งนะครับในชุดใบที่หนึ่งแล้วก็ มีชุดใบที่สองนะครับส่วนนี้ทำสองใบเพราะว่าปีที่แล้วใบค่อนข้างที่จะโอเคดีนะครับจากนั้นเนี่ย เราก็มาฉีดพ่นเจ้าตัว เสบียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเสบียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นตัวสะสมอาหารตัวเหนี่ยวนำตาดอกนะครับเราที่เราเห็นอย่างนี้ ก็เราจะฉีดพ่นก่อนฉีดสารนะส่วนนี้ฉีดพ่นเจ้าตัวเสบียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนฉีดสารนะครับ ก็ฉีดพ่นไปครั้งหนึ่งหรือสองครั้งเนี่ยผมจำไม่ผิดนะแล้วก็เรามีการ ฉีดสารเจ้าตัวแพคโคบิโตโซ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลิตรครึ่งต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะเขาเรียกว่าโฉบสารนะครับโฉบสารไปลิตรครึ่งต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะอันนี้ที่เราเห็นโล่งๆเนี่ยเราก็แต่งดอกไปไปเยอะแล้วพอสมควรนะให้พี่ๆดูตามพื้นนะแต่งไปเยอะพอสมควรนะครับ แต่งดอกออกไปเยอะเพราะว่าถ้าดอกเยอะเขาก็จะแย่งกันกินอาหารเยอะนะเราก็แต่งดอกมามาไว้ประมาณนี้ครับพอให้เราเลือกได้นะ กิ่งนี้ก็ประมาณสัก สามสี่ ลูกได้ครับก็ที่เรามองมองเห็นนะเสบียงส่วนนี้ฉีดพ่นไปทั้งหมดหก หกครั้งนะเราฉีดทั้งใต้ท้องกิ่งแล้วก็ฉีดที่ บริเวณใบนะครับ คราวนี้มาถึงช่วงนี้ช่วงที่เป็นหางแย้แบบนี้นะครับนี่ นะครับช่วงที่เป็นหางแย้แบบนี้นะครับ เราก็มีการฉีดพ่นเจ้าตัวดูเท่ครับ ในการฉีดพ่นเจ้าตัวดูเท่นี่คือช่วยให้เขาติดดีแล้วก็พลิกลูกไวนะครับ ตัวดูเท่เราจะฉีดได้จนถึงเก็บผลผลิตเลยนะ เป็นธาตุอาหารกลุ่มโปรตีนนะครับ ซึ่งช่วยให้เขาเบ่งพูขยายลูกแล้วก็เพิ่มน้ำหนัก ให้เขานะครับ ก็ประมาณนี้เราใช้หลักๆก็จะมีสี่ตัวใช่ไหมฮะ มีเจ้าตัว เอ็กตร้าเคลียร์นะครับ ปรับสภาพดินล้างสารพิษที่ตกค้างในดินนะครับ ไปช่วยโรคไฟทอปธอร่าป้องกันโรคไฟทอปธอร่าจัดการโรคไฟทอปธอร่านะครับ แล้วก็ มาเจ้าตัวไทมองก็ทำใบที่เราเห็นอยู่สวยๆนี้นะครับนี่ทำใบประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็เป็นเจ้าตัวเสบียงในการสะสมอาหารนะครับเหนี่ยวนำตาดอก จากนั้นตัวสุดท้ายนะครับ ก็เป็นเจ้าตัว ดูที่นะครับ ในการที่ฉีดพ่นบำรุงลูกให้เขา จนถึงเก็บผลผลิตนี่ นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ ก็ ดอกมาดีทุกต้นเนาะพี่มับเนาะ ดอกมาดีทุกต้น ก็อย่างที่พี่ๆเห็นครับ แต่งออกไปเยอะมากๆนะครับ แต่ละต้นนะครับ แล้ว พวก ต้นใหญ่เป็นยังไงบ้างพี่มับต้นใหญ่ที่ปีนขึ้นดูเป็นยังไงบ้างเออพวกต้นใหญ่ทางโน้น
เริ่มออกมาแล้วครับ
เริ่มออกมาบ้าง แต่ว่าทางนี้อาจจะเร็วกว่าใช่ไหม
ครับผม ครับครับผม
ตัวนี้จะเร็วกว่า เพราะว่าใบจะไม่พร้อมกันเนาะถ้าเราจำได้นะใบจะไม่พร้อมกันนะใบต้นใหญ่จะช้ากว่าประมาณสองอาทิตย์เนาะ
ใช่ ครับผม ครับ
อันนี้จะพร้อมเร็วกว่านะครับ ก็เลยจะเห็นดอกเขาเขาไวกว่าเนาะพี่มับเนาะอย่างเงี้ยพี่สอบถามหน่อยทำไมเราถึงแต่งดอก
ช่วยประหยัด
ประหยัดพลังงานอ่าประหยัดอาหารนะครับ
อาหารครับผม ครับผม
เราเลยต้องต้องแต่งดอกเนาะ
ครับ ดอกมันเยอะอยู่แล้วครับ
โอ้โหดอกเยอะมาก
ถ้าเอานี่ไปติดต้นอื่นก็ได้สองต้นอีก <laughs>
<laughs> ดอกเยอะจริงเนาะ
ครับ
พี่ก็เลยต้องแต่งออกนะแล้วก็
กิ่งนี้ก็สิบลูกแล้วนะครับ
โอ้โหไว้ได้เยอะแล้วก็รุ่นหลังก็เพียบเนาะสำหรับอ่าแปลงเก้าปีนะครับพี่นะ ให้เห็นหน้าเจ้าของสวนไหมนี่ <laughs> ถ่ายดอกให้ดูแค่แค่สองต้นเองไปดูหลายๆต้นไหม มันมันเต็มทุกต้นแหละนี่ดูต้นข้างๆก็ได้ปะ ไม่รู้ว่าจะย้อนแสงไหมนะครับนี่ เนี่ย ข้างบนเพียบเลยนะครับนี่ ข้างบนก็แต่งออกแล้วนะครับ แต่งออกเพียบเลย ไม่น้อยนะพี่นิดแต่งออกไม่น้อยนะ ประหยัดพลังงานของต้นประหยัดอาหารของต้น อ่ะนะครับ นี่แหละนะสวนที่ที่ใช้ของเรานะครับเดี๋ยวพาเดินดูอีกประมาณสักสองสามต้นก็ได้
ถ่ายดูที่
นะ
ที่ลูกน้องแต่งออก
อ่ะ นี่ ไปเธอมาดูฝั่งนี้ นี่ แต่งออกเยอะพอสมควรครับ นี่ แต่งออกเยอะพอสมควรครับ นี่ก็ ออกดีแล้วก็กว่าจะออกกว่าจะออกได้ยังไม่ต้องแต่งทิ้งอีก
อืม
<laughs> คือเราลุ้นหมายความว่าเราลุ้นเนี่ย
ไม่ว่าจะแต่งต้นดูดิ
ดอกก่อนจะออกนะครับ
ดูดิดู นี่นี่กล้องดูดู
ก็ยังมาต้องแต่งทิ้งอีกเยอะครับ เนี่ย คือถ้าจะไว้จริงๆอ่ะ ต้นหนึ่งมีเป็นพันลูก ยังไงเราก็ต้องแต่งออกใช่ไหมครับพี่ เพราะว่าต้นแบบนี้เราก็ไว้สักประมาณสักหกสิบได้ห้าสิบหกสิบลูกก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับ
ประหยัด
ต้นแบบนี้นะครับ
ประหยัดยาในการพ่น
ช่วงนี้ก็แต่งแต่งแบบนี้ทุกสวนแหละนะในจันทบุรี แต่ว่าสวนไหนที่ยังไม่ออกก็ก็ต้องลองตัวเสบียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับนะ โอ้โห ตัวนี้เข้ากล้องตลอดเลยพี่ สัมภาษณ์ตัวนี้หน่อยไหม ไปเดี๋ยวดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง นี่ครับ ใช้เสบียงเราดอกมาประมาณนี้เลย นี่ขนาดฉีดสาร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ดูความยาว นะ ดูความยาว ยาวมากนะครับ ก็น้ำสำคัญครับ ช่วงนี้ไม่มีอะไรสำคัญเท่าน้ำนะ น้ำสำคัญในการที่จะกระแทกดอกในการที่จะยืดขยายดอกครับสำคัญมากๆครับน้ำนะครับ ก็ขึ้นน้ำไม่ถูกก็จะมีโอกาส ดอกก็จะมีโอกาสมาเปอร์เซ็นต์มาที่สูงนะครับ ต้องดูสภาพดินสภาพความชื้นของของต้นเป็นหลักนะครับ ในการทำทุเรียนน้ำสำคัญที่สุดนะครับ อุยาเป็นแค่ตัวรองลงมานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับส่วนที่ใช้ของเรา ก็ปิดคลิปจบให้พี่ๆในต้นนี้ครับ